สวัสดีครับเพจ TEERED COM นะครับ เครื่องนี้ส่งระยองนะครับ 32 คอนะครับเครื่องนี้ CPU V4 นะครับ 2 ตัวครับ เคสตู้ปลานะครับ พร้อมรีโมทปรับปิดไฟได้นะครับ เคสกระจก 2 ทางนะครับ เคสตู้ปลานะครับ อันนี้มา test full load การ์ดจอนะครับ เพียงดูสเปค มีตัว CPU นะครับ Intel Xeon E5 2697 AV4 นะครับ 36 คอ 64 thread นะครับ ลูกค้าสั่ง Ram 96 กิกนะครับ Ram ECDR4 นะครับ SSD M.2 นะครับ NVMe 500 กิกนะครับ การ์ดจอลูกค้าสั่ง RTX 3060 นะครับ 12 กิกนะครับ ชุดน้ำปิด 2 ตัวนะครับ 1 ตอนนะครับ 2 ตัว บอร์ด X99 Dual CPU นะครับ Power 1000 วัตต์นะครับ เครื่องนี้ส่งวันนี้นะครับ อันนี้มา test เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ เดี๋ยว test ก่อนนะครับ ก็เก็บสายให้เรียบร้อยครับ มีฝาปิดนะครับ ด้านนี้ สองด้านนี้ก็เป็นกระจกสองข้างนะครับ test ก่อนส่งเครื่องนะครับ test หลายรอบนะครับ อันนี้ก่อนประกอบก็ test รอยบอร์ดแล้วนะครับ test เล่นเกม test รอยบอร์ดก่อนนะครับ ประกอบเสร็จก็มา test อีกรอบนะครับ